สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้พามาชมต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำค่ะ กำลังเริ่มทยอย แทงหน่อใหม่นะคะ แตกตาใหม่เรื่อยๆค่ะ ปกติแล้วทางสวนจะยังไม่ขุดแบ่งนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงกำลังขยายต้นพันธุ์อยู่นะคะ แต่เนื่องจาก มีคุณลุงท่านหนึ่งค่ะ ติดต่อกับทางสวนเข้ามาเพื่อขอแบ่งต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะคะ ไปปลูกเพื่อรักษาคนป่วย ทางสวนก็เลยแบ่งให้กับคุณลุงค่ะ ต้นพันธุ์ชุดนี้สมบูรณ์ค่ะ แข็งแรงสมบูรณ์ ต้นอวบๆเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลอยากจะสอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำค่ะ ก็ติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ